สีเหลืองนะครับสีเหลืองชื่ออยู่ข้างหลังไม่มีครับชื่ออยู่ข้างหลังไม่มี มีแต่เบอร์โทร เบอร์โทรศูนย์แปดแปด ศูนย์แปดแปด สามเจ็ดห้า สี่สามห้าสองครับ
แต่เต้
ของ โอ้
มาแล้วครับ
มาแล้วครับคณะกรรมการยืนข้างล่างให้หน่อยครับมอบข้างล่างให้หน่อยคณะกรรมการก็คือจะมอบมอบข้างล่างเลยนะครับใครที่ได้รางวัลนะครับก็จะให้
มอบเลยครับ เจ๊อิ๋ว
น้ำยาขจัดคราบ
ขอตัวแทนทีมงานหลานกำนันสุดสองคนนะครับ
ของร้านสส
มายืนข้างหน้าหน่อย
อะไรยนต์นะครับของสสอะไรยนต์ เอาไปใส่คืน
อ่าไปมอบ
อ่ะคนมอบอยู่ข้างหน้าให้หน่อยคณะกรรมการ
อ่าโดยท่านผู้ช่วยปุ้ยนะครับมอบของรางวัลให้กับผู้โชคดีรายแรกนะครับ นะครับหมายเลขหกสิบเก้านะครับ หมายเลขหกสิบเก้านะครับเป็นน้ำยา
หมายเลขที่สองนะครับอ่าเร่งรัดเวลาหน่อยนะครับชุดที่ห้า หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับชุดที่ห้า หมายเลขสามสิบเอ็ดคุณตาม ตาสรีนี่
ตาถนอม
ตา ตาถนอมครับตาถนอม
ถนอมอ่านเขียนครับ
ตาถนอม
อ่านเขียน
นะครับ
ไม่อยู่แต่ได้นะครับได้
ไม่อยู่แต่ได้นะครับอยู่ไหนนอ
สาม
สาม สี่มายัง
สี่ ห้า
อ่ะอันนี้ยังไม่มา
อ่านี่คือเขาได้นะครับเขาไม่ไม่ได้เสียสิทธิ์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คณะกรรมการโทรหาให้มารับรางวัลนะครับ
โอเค อ่าผู้สาวได้เบอร์หยังเอา
อ่ะเสียเบขออนุญาตที่เดิม
อ่าชุดที่สามนะครับชุดที่สาม หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสามสิบเอ็ด เล็กชุมพลบุรี
ของรางวัลเยอะมาก
นะครับชุดที่สาม
ตู้เย็นก็มี
ดู
ของใครครับ
ของ รางวัลครับ
ของใครนับหนึ่ง
ตู้เย็นยังมีครับราวไฟครับ
สอง
ยางก็มีล้อก็มี
สาม
พ่วงข้าง อยากได้ต้องพ่วง
สี่ ห้าไม่เป็นไรครับ
ใส่ซาเล็งพ่วงขางโอ้นั่น
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่โทรตาม
ได้พ่วงข้างมากเลยตอนเนี้ยแต่ว่าอันนี้ผมมีล้อวะอันนั้นมี
อ่าต่อไปครับ
เออ
ชุดที่ห้านะครับ หมายเลขศูนย์หก คุณณัฐวุฒิครับ ชุดที่ห้า ชุดที่ห้า หมายเลขศูนย์หกศูนย์หกใครครับมาเลยครับมาเลยพี่มาเลยมารับครับเร่งรัดเวลาหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอากระดาษมาด้วยเด้อ โอ้คนที่สองนะครับคนที่สอง
เราเล่นเองชงเองครับสาวนุ่นดำบัว
ต่อไปครับ
ได้ยัง
ชุดที่หนึ่ง
นี่ครับของผมครับ
รอรับรางวัล
เก้าสิบสี่ อู่ช่างพลครับช่างพล อู่ช่างพลครับเก้าสิบสี่
ช่างพลครับช่างพล
มาเลยอู่ช่างพล
ไปได้เบอร์อะไรครับเดี๋ยวชาวบ้านก่อน เบอร์อะไรท่าน
เบอร์เก้าสิบสี่โอ้จ้าเก้าสิบสี่อ่ะทีมงานครับทีมงานด้านล่าง
คนละสีป่ะ
สีอะไรครับชุดที่หนึ่งครับชุดที่หนึ่ง
ชุดด้วยครับดูชุด
สีฟ้า ดูชุดด้วยนะครับมันจะเขียนตัวเลขอี ตัวเลขครับตัวเลขมันจะเขียนกลมๆไว้น่ะชุดที่หนึ่งนะครับหมายเลขเก้าสิบสี่ อู่ช่างพลช่างพล
อาเชิญยูทูบเบอร์
จ้า โอ้
เสียนุนะครับอนุชามาด้วยครับขอขออนุญาตเรียนเชิญนะครับบนเวทีนะครับ
เสียนุเสียนุ
อยู่ไหนเนาะเสียนุอาเชิญเชิญครับ
อ่ะน้ำยานะครับน้ำยา
เลือดไหล
ได้ของตัวเองเหรอ
หนามากว่าห้องนะ
อ๋อ
อ่ะต่อไปครับ
อ่านะครับ ชุดที่ยี่สิบหก เลขที่สามสิบสองนะครับบัตร
กระเช้า
นี่ครับ
มันเลือกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
สีเขียวนะครับ เลขสามสิบสองครับสามสิบสอง ยังไม่ได้เขียนด้านหลังเลยเบอร์โทรไม่มี อ่าสามสิบสองหนึ่ง สามสิบสองสอง สามสิบสองสาม
สาม
อ่าเงียบครับไม่เป็นไรเอาสามพอ
สาม วางไว้ก่อนครับ อ่าต่อไปครับชุดที่ห้าหมายเลขสิบเอ็ดครับชุดที่ห้าหมายเลขสิบเอ็ดคุณณัฐวุฒิอีกแล้ว โอ้สบายแกเนาะ สีชมพูสีชมพูนะครับสีชมพู แสดงว่าที่บ้านคราบแกเยอะครับแกต้องไปขจัดคราบออกให้หมด ในซอกซอกเย่สนามนะ อ่ะต่อไปครับเอา มันจะได้ฉีกแล้วยิงไอ้นี่ครับ อ่ะซีเจมาที่ก็เถอะ
อ่านะครับชุดที่สี่ ลำดับที่เก้าสิบหกครับสีเหลือง มีไหมครับบัตรสีเหลือง
อย่าเพิ่งไป เออลงไปลงไปครับข้างล่าง
ณัฐนิชาพรหมบุตรนะครับพรหมบุตรบ้านเรา
นับของใครครับ นับหนึ่ง
ณัฐนิชาพรหมบุตร
นับสอง นับสาม
มีเบอร์โทรอยู่นะครับ
นับสี่ นับห้าไม่เป็นไรครับเก็บไว้เก็บไว้
อ่าครับ
อ่าต่อไปนะครับชุดที่หนึ่งหมายเลขสามสิบเอ็ดไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อ่า ไม่ต้องไม่ต้องบอกดอกเลขสามสิบเอ็ดครับ ของใครของใครเลขสามสิบเอ็ดชุดที่หนึ่ง โอ้ชื่อมีอยู่สาวนุ่นดัมซิ่งโอ้ ดีครับจับเองโดนเองสมน้ำหน้า แจ้งให้รถรอนะพี่เนียงเอ้ย
เออ
อ่ะได้เรียบร้อยนะครับของสาวนุ่น
สาวนุ่นได้ไปแล้วครับ เสียท็อปแท็บนะครับ น้องหนิงครับ น้องหนิงนะครับเป็นบัตรสีขาวลำดับชุดที่หกเลขที่เจ็ดสิบแปดนะครับ มีไหมครับหนิง น้องหนิงครับ น้องหนิงหนึ่งหนิงสอง
ชุดที่สิบห้า
หนิงสามครับปิด
อันนี้ชุดที่สิบห้า
แต่ได้ครับได้ของนะครับ
อ่ะต่อไปใคร โอลิฟ คุณมัวแต่ยืนอยู่นั่นแหละโอ้โห ชักช้าอยู่ได้อ่ะคนเรานี่เรื่องจริงครับจะพาหาน้ำมานักดนตรีหน่อยด้วยครับ นั่งตะเมาะตะเมาะกันหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีน้ำกินเลยโอ้ไม่ดูแลเขาเลยเนาะ ผมก็เสียงแหบแล้วเนี่ย บ้านสตางค์พี่นาครูนะบ้านตรอนเจียงนะ
เฟืองท้ายกันชนยกได้ก็มี ช่างเหี่ยวผมจ้างหน่อย
นะครับพี่เมย์นะครับ
จับเออจับกันชนยกได้ให้หน่อย
ชุดที่สิบหกลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ไหนกันชนยกได้นี่เหรอ
นางสาวสุนินทรงพระ
โอ้ย
มุนินทรงพระ
กันชนยกได้ครับ
กันหมาบันไดนอกเนี่ยบันไดนอกก็สวยบันไดแท้
ครบหมดเลย
แต่แต่นางสาวผู้ไหนเนาะมุนิน
อันนี้คือแก้มเหลียแท้แก้มเหลียแท้
อันนี้เหรอ
เออ
ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์นะครับ
ของแท้
เอาไปชุบใหม่
บัตรสีนี้ครับมุนินทรงพระ
บอนี่ไงแท้ไหมเนี่ย แท้แท้เลย
เร่งรัดเวลาหน่อยครับเพราะว่า
โอ้มุนินหนึ่งโอ้ยนางสาว
ทั้งหมดหนึ่งพัน
ไหนนี่เหรอ
อ่า
หนึ่งพันหนึ่งพันรางวัลนะเนี่ยมันจะหมดไหมเนี่ยวันนี้นี่เอาจริง
มีเตาแก๊สนี่
รีบ
สามทุ่ม
รีบมาเอาเลยนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นในนี่นะครับ อ่ากระเช้ากระเช้า
อ่ารับเรียบร้อยมอบเลยเลยครับ
ช่อตัวอิสนะครับ เยอะ
โอเค
อ่ะเสียก๊อฟจับได้อะไรนะครับเสียก๊อฟจับได้ชุดที่หนึ่งหมายเลขสิบสาม อู ช่างพลครับ หมายเลขสิบสามอูช่างพลมาเลยครับ อูช่างพลอ่าผม เอาต่อเลยนะ ชุดที่สองหมายเลขเก้าสิบเก้า หมายเลขเก้าสิบเก้าคุณแต้มครับโคราช คุณแต้มโคราชนะครับ เสียแต้มเสียแต้ม อ่ะเสียแต้มครับอ่ะ
เอามาแล้วครับเสียแต้ม
มาแล้วครับ
ต่อไปชุดที่สามลำดับที่แปดสิบสองสีเหลืองนะครับ วันเจริญชัย ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สี่ ห้า นะครับเจวันเจริญชัย ได้น้ำยาล้างเครื่อง